พาชี้พิกัดปูไข่ดองซีอิ๊วแบบไม่อั้นสั่งได้เรื่อยๆ
ปูสดหวานดองเข้าเนื้ออร่อยมาก
ปูสดดองเข้าเนื้อนัวทุกคำแบบสะใจ บีบปูไข่เน้นๆราดซีฟู้ดคลุกข้าวหนึกกินกับสาหร่าย สวรรค์เลยค่ะคำนี้ วันนี้เราจะพาแฟนกับพี่สาวเขามาตะลุยร้านเด็ดที่สายปูไข่ดองห้ามพลาด กับซูรักบุฟเฟ่ปูดองเกาหลี ต้นตำรับที่แรกในไทยก่อตั้งโดยสองหนุ่มเกาหลีใต้นะคะ ที่ซูรักเนี่ยเขาเสิร์ฟปูดองเกาหลีสูตรต้นตำรับจากเกาหลีแท้ๆเลยนะ โดยเชฟหนุ่มจีซูผู้มากประสบการณ์มากกว่า สิบสอง ปี ปูดองของเขาเนี่ยเขาหมักด้วยซีอิ๊วสูตรพิเศษ ซึ่งเชฟคนเกาหลีเป็นคนปรุงน้ำดองเองนะคะ แถมมีปูดองแบบเผ็ดด้วย เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงมากกว่า ยี่สิบ ชนิด หมุนเวียนไปตามฤดูกาล แล้วก็ยังมีกุ้งดอง แซลมอนดอง กั้งดอง พวกทะเลดองเนี้ยค่ะ คือของสดที่สำคัญกุ้งเนี่ยเด้งมากๆ ที่พวกเราทานกันคือบุฟเฟ่แปดเก้าเก้านะคะ ทานได้ไม่อั้น เก้าสิบ นาที ทุกอย่างบนโต๊ะเนี่ยเติมได้เรื่อยๆหมดเลย ที่สำคัญนะคะ ปลายเดือนนี้เขาเตรียมเปิดชั้น สอง นะคะ แพ็กเกจ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะคะ ลายอาหารและบริการระดับพรีเมียมอีกด้วย
ต๊อกกับไก่ทอดคืออร่อยมาก
แล้วก็จะมีบริการ Delivery บน ไลน์ แมน อีกด้วยค่ะ ถ้าอยากฟินกับปูดองเกาหลีแบบต้นตำรับ ไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลี มาที่สุรักบอกเลยว่าเด็ดจริงค่ะ
แล้วร้าน detail ดีมากอ่ะ มียางมัดผม มีให้หมดพนักงานคือบริการดีมากๆเลยอะ
ซึ่งจะบอกว่าที่ร้านน่ารักมาก มีให้เขียนด้วยว่าแบบเราอยู่ที่นี่แล้วนะคะ แล้วที่ร้านบริการใส่ใจดีมากๆ มีแปรงสีฟันให้ด้วย ก็คือสามารถไป chill out ที่ที่อื่นต่อได้เลย แล้วพนักงานบริการดีมากๆเลยค่ะ ชอบมากประทับใจพนักงานสุดๆเลยนะคะ นี่ก็กินกันเพลินมากๆเลยนะสะใจสุดๆ ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่พาร์คอเวนิวเอกมัย ให้ร้านปั๊มให้นะคะ จอดฟรี สอง ชั่วโมงเลย อย่าลืมติดตามเพจซูรักบุฟเฟ่ปูดองเกาหลี และใน ไอ จี สุรัก Original นะคะ
ไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลีก็ได้กินต้นตำรับที่นี่เลยค่ะ อร่อยมาก